สวัสดีครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องมือในงานอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับนั่นก็คือสว่านแท่นแม่เหล็กนั่นเองซึ่งเครื่องมือประเภทนี้แน่นอนว่าเอาไว้ใช้สำหรับในงานโครงสร้างเหล็กนั่นเองในงานระดับอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นแผ่นเหล็กตัวนี้หนา 10-20 มิลนะครับก็จะนิยมใช้พวกสว่านแท่นใช้เจาะกันนะครับเพราะจะได้ในเรื่องของความแม่นยำและก็เจาะง่ายงานเร็วด้วยตัวแบรนด์ที่ผมมาให้ชมวันนี้จาก BDS Machine นั่นเองนะครับก็เป็นแบรนด์จากเยอรมันนะแบรนด์นี้เรียกได้ว่าใครที่หาเครื่องมือที่ใช้สำหรับในงานเจาะหรือว่าสว่านแท่นแม่เหล็กนะครับแบรนด์นี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หลายๆ คนมองหากันแน่นอนเพราะว่าเขาเก่งในด้านนี้มากๆนะแล้วก็จัดจำหน่ายทั่วโลกกันเลยทีเดียว โดยสว่านแท่นแม่เหล็กของเขาก็จะมีหลากหลายรุ่นให้ได้เลือกใช้กันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่หลักๆแล้วเขาจะแบ่งกลุ่มไว้ประมาณ4กลุ่มหลักๆก็จะมีรุ่นกลุ่ม Profit Plus นะครับก็คือเขาจะแถมตัว Tapping มาด้วยก็คือเอาไว้ใช้สำหรับตาบเกี่ยวได้ด้วยแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Profit Start นะครับก็เน้นในเรื่องของความทนทานก็จะแพงกว่าอีกตัวหนึ่งก็คือในรุ่นของ Profit Basic นั่นเองนะครับก็คือรุ่นนี้แหละที่เรามาให้ชมกันและก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Profit Special นั่นเองนะครับก็เป็นสว่านแท่นแม่เหล็กที่ออกแบบมาสำหรับงานเฉพาะเลยแต่วันนี้ที่เรามาให้ชมก็เป็นรุ่น Basic 35 เนาะซึ่งราคามันไม่ได้แพงมากถ้าเราเห็นตัวสว่านแท่นหลักๆราคาเขาค่อนข้างสูงนะมีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงแบบเกือบแสนนะแต่ว่าตัวที่เรามาให้ชมวันนี้ก็เป็นราคาที่เรียกได้ว่าน่าจะถูกสุดก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะก็คือ Basic 35 เองโดยสเปคของตัวเครื่องนี้แน่นอนว่าสามารถเจาะได้ตามชื่อรุ่นเลยครับก็คือขนาด35 มิลนะครับลึกได้55 มิลแล้วก็มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 1,050 วัตต์โดยตัวเครื่องของเขาตัวนี้มีขนาดที่ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเทียบกับสเปคแล้วก็ถือว่าให้มากำลังดีเลยครับโดยขนาดของเขาน่าจะใกล้เคียงกับตัวไซส์ compact นะถ้าเป็นตัวไซส์ compact ของเขามันจะมีขนาดที่น่าจะเล็กกว่านี้แล้วก็เบากว่านิดหนึ่งโดยน้ำหนักของตัวเครื่องตัวนี้อยู่ที่ผมลองยกแล้วนะก็อยู่ประมาณ12 กิโลนะครับตามสเปคของเขาเลยก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากจนเกินไปเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังยกได้ไหวอยู่แล้วกันโครงสร้างหรือว่าวัสดุแบตเตอรี่ของเขาก็จะเป็นงานเหล็กเกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฐานคันโยกนะครับมีแค่ตัวมอเตอร์เฉยๆที่ยังคงเป็นฝาครอบแบบทั่วๆไปนะครับก็แน่นอนเนาะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในส่วนของคันโยกเองนะครับก็มีระบบล็อกในตัวนะครับก็คือมันจะไม่ไหลนั่นเอง นี่อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับตอบโจทย์อยู่แล้วเนาะสำหรับในงานสว่านแท่นนะครับเวลาเราวางตำแหน่งลงอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ล็อกนะครับมันก็จะ เด้งลงนะซึ่งก็ทำให้ลำบากในการทำงานอยู่พอสมควรในส่วนของตัวแม่เหล็กเองนะครับตัวนี้ก็ให้มาเป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะไม่ใช่แม่เหล็กแบบถาวรก็คือยังคงต้องใช้ไฟฟ้าในการเปิดทำงานของแม่เหล็กของเขาอยู่ซึ่งในส่วนของการใช้งานเนาะก็จะมีแผงควบคุมอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะครับก็มีปุ่ม3ปุ่มให้เราได้กดกันนะครับปุ่มแรกเลยก็คือจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับก็เป็นสวิตช์เปิดปิดแม่เหล็กนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าผมเปิด ไฟฟ้าแม่เหล็กก็จะทำงาน หลุดแบบนี้ สำหรับใครที่ห่วงว่าถ้าเกิดว่าไฟดับนะครับมันจะหลุดเลยทันทีไหมเดี๋ยวผมลองปิดสวิตช์กันให้ดูปุ๊บ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ได้หลุดเลยทันทีนะครับลองใช้ดู ก็มันจะมีโหลด delay อยู่แป๊บนึงนะครับก็ทันให้เราได้รู้ตัวอยู่นะครับไม่ใช่ว่าปิดแล้วก็หล่นเลยเนาะอันนี้ก็โอเคอยู่ส่วนในปุ่มถัดมานะครับก็คือปุ่มเปิดเครื่องนั่นเองกับปิดเครื่องเนาะในส่วนของความเร็วรอบนะครับไม่สามารถปรับความเร็วรอบได้นะซึ่งทำความเร็วรอบได้สูงสุด450 วัตต์ก็เป็นงานเหล็กก็จะไม่ได้ใช้รอบที่สูงมากนะครับก็ลองเปิดเครื่องกันดูเนาะปึ๊บ อันนี้เปิดไม่ติดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิดตัวสวิตช์แม่เหล็กนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดสวิตช์แม่เหล็กเครื่องก็จะไม่ติดเปิดแม่เหล็กปุ๊บกดเปิดเครื่อง แล้วถ้าเกิดว่าผมเปิดเครื่องอยู่แล้วผมดันปิดสวิตช์แม่เหล็กหรือว่าตัวแม่เหล็กมันหลุดเนาะเดี๋ยวดูว่าเครื่องมันจะดับหรือเปล่านะครับ ก็คือดับเลยนะประมาณนี้ เดี๋ยวลองแบบลอยๆดิ แต่ถ้าลอยๆก็คือเครื่องติดอยู่ ในส่วนของตัวระบบหล่อเย็นของตัวดอกนะครับก็จะเป็นแบบถาวรหรือว่าหล่อในตัวเลยนะครับซึ่งเขาก็ต่อสายตรงเข้ามาในภายในของตัวดอกเลยเนาะซึ่งก็สามารถปลดได้นะครับจะเป็นระบบเหมือนตัว copper นะแบบนี้แล้วก็ตัวกระปุกก็สามารถถอดออกมาแบบนี้ได้เลยแล้วก็จะมีวาล์วนะครับเอาไว้เปิดปิดได้ครับเวลาสวมใส่ประกอบคืนก็แค่นี้นะครับง่ายๆแล้วก็เสียบต่อได้เลยนะครับ ปึ๊บ ดันเข้าแบบนี้ง่ายๆเลยในส่วนของด้านอุปกรณ์หรือว่าการพกพาเนาะก็สะดวกครับเพราะเขาแถมมาเป็นตัวกระเป๋ากันกระแทกแบบนี้มาให้เลยนะครับก็พกพาง่ายนะครับจัดเก็บง่ายหรือว่าเคลื่อนย้ายได้ง่ายและก็สะดวกนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาเทสการเจาะดูนะครับกับแผ่นเหล็กขนาดหนา 20 มิลนะครับ ประมาณนี้เลย นะ โดยผมก็จะใช้เป็นดอกเจ็ตบอทของ BDS นะขนาด 23 มิล ตัวแกนของเขานะครับเป็นขนาด 3/4 นะหรือว่า 19 มิลประมาณนี้นะครับก็คือขนาด 3/4 หุ่น ตัวนี้สามารถเจาะได้สูงสุดขนาด 35 มิลนะอย่างที่บอกไปแล้วก็ลึกลงไปได้สูงสุด 55 มิลนะครับ เดี๋ยวลองเจาะกันเลยครับกับความเร็วรอบที่มันทำได้อยู่ 450 รอบเนาะ ประมาณนี้กับการเจาะเหล็กหนาขนาด 20 มิลเนาะก็หลังจากที่เราลอง test กันเจาะเนาะอันนี้ผมไม่ได้ใส่ตัวน้ำยาหล่อเย็นด้วยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็มีอาการคางอยู่นิดนึงนะ อาจจะเป็นข้อที่ผมเจาะผมก็ไม่เคยใช้แบบงานจริงจังด้วยเนาะก็เคยลองแค่แบบแป๊บๆเองนะครับก็ถือว่าเจาะได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะโอเคนะครับอันนี้เราก็ใส่ตัวน้ำมันกลึงลงไปเรียบร้อยนะก็เป็นน้ำมันที่เขาแถมมาให้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าการเจาะรอบนี้จะเป็นยังไงนะโอเคนะครับผมก็จะเปิดวาล์ว มันลงไปเลยนะครับกับดอกขนาดเดิมนะขนาด23มิลนะครับเดี๋ยวเราลองเจาะกันอีกสักรูหนึ่งเนาะ โอเคครับอันนี้ก็เจาะทะลุเป็นที่เรียบร้อยนะ กับดอกขนาด23มิลเนาะ นะครับ เจาะเหล็กหนาขนาด20มิลนะครับเจาะได้สบายนะแต่อันนี้ผมเจาะแบบว่าไม่ได้กดแรงมากไม่ได้เข็นเครื่องนะครับก็คือค่อยๆกดตามที่มันจะไหวเนาะซึ่งถ้ากดแรงไปก็จะเหมือนรอบครั้งแรกที่ผมลองเจาะนะมันก็เกิดอาการค้างอยู่นิดหนึ่งนะ ซึ่งอันนี้ก็เจาะได้สบายๆซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เครื่องใหม่เนาะที่เรามา test กันนะครับก็เป็นเครื่องตัว test ดอกก็ผ่านการ test มาเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้เราก็มาลองเจาะให้ดูนะครับการหล่อลื่นของเขานะครับก็จะเป็นหล่อลื่นในตัวจะออกมาตรงในดอกเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการหล่อลื่นที่เช็คนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาเติมเองอยู่แล้วเนาะโอเคครับอันนี้ผมก็ได้ใส่ดอกบอเจ็ตขนาด12มิลเรียบร้อย พอเป็นดอกบอเจขนาดเล็กไซส์ 12 มิลอย่างเงี้ยเจาะได้สบายๆเลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะกับสว่านแท่นแม่เหล็กรุ่น Basic 35 ของ BDS นะสำหรับในการใช้งานนะครับแล้วก็ลอง test เจาะให้ดูแล้วนะครับกับเหล็กหนาขนาด 20 มิลนะครับใช้ดอกบอเจตของ BDS เช่นกันนะครับก็มี 23 มิลกับ 12 มิลเนาะเจาะได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับสบายชิวๆเลยก็สำหรับใครนะครับที่หาสว่านแท่นแม่เหล็กคุณภาพดีๆอยู่แล้วนะครับ BDS ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลยเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญในด้านนี้อยู่แล้วนะแล้วก็ยังได้รับรางวัลการออกแบบอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับกับสว่านแท่นแม่เหล็กของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่สนใจนะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เว็บของ iToolmart ก็มีหลายรุ่นให้เลือกกันเลยก็แล้วแต่งบประมาณเลยเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ